เจอตรงแยคขับเลี้ยวแล้วเจอพอดีเลยนั่นแต่กี่โมงครับห้าโมงอะค่ะพอเจอแล้วก็แจ้งเจ้าที่ลงเพจลงอะไรแล้วใช่ไหมแจ้งตอนแรกพยายามจับกับแม่แต่ว่าช่วยกันสามรอบไม่รอดหมาต้อนจัดหรอครับน่าจะใช่หนูก็เลยรีบไปธุระก่อนบ้านนะแล้วทีนี้ก็เลยรีบไปโพสแต่ทีนี้ทำธุลาหิ๋วก็เลยอ๋อคนที่โพสคือเราใช่ไหมฮะครับนึกมาอ่านึกมา มาแล้วมาแล้วมาเร็วมา มาลงมาแล้วมาลงมามาลงมามาเล็กมะพี่เองนะเว่าจะมีคนไล่ขับจับแล้วเนี่ยแรงอ่ะต้องจับ เพียเเข้ามาใกล้พี่เดี๋ยวพี่ก็จับตรงกระป๋องเลยพี่เอกเดี๋ยวรอเข้ามาใกล้ก็จับกระป๋องต้องอ้อมหลัง้องพี่เอพี่อน้องๆเออพี่เอกน้องเดินมาเนี่เดินมาหาผมเนี่เดินมา่เดี๋ยวเขาเดิเข้ามาเดี๋ยวผมจับเรยมาเรวมาจับกระป๋องปุ๊บมันก็หลุดแล้วเาเร็ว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 มาเร็วมันี่เมันกลัวธรรมดามาแล้วนะมาแล้มาแะมาันพ ตัวเล็กไม่ต้องเข้ามาลูกมาแล้วมาแล้วเออมาให้ผมกินหนึ่งเร็วเอ้เไปด้านหลังนี่มาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่เร็วเเร็วอนให้นรนกินเอาเอาแบงแบงเอาแบงเอาเร็วเอาเเร็วเอาเร็วเร็วเเร็วเร็ว มามามาเร็วเร็เร็วเร็วลูมาเร็วมามาจับเลยนเราเนี่ยเราเนี่ยดูดเลือจับเลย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 เแค่นั้นแหละอ่าโอเคโอเคเพี่เอกค่อยดึงค่อยดึงค่อยดึงจับไว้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 จับไได้จับไปได้จับไม่ได้หรอ ใจเยนใจเยนไปไไปใจเย็นเย็นลูกใจเยนใจเยนใจเยนเยลูออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้วลูกออกแล้วออกแล้วออกแล้วลูกออกแล้วใจเย็นใย็นให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะหลุดรอบนี้มันไม่มันกลัวแหละใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นคนเก่งใจเย็นนะ

กันใจมันก็แค่ลอมันก็แคกดกันใจมันกดลงคอมันต้องเหนื่อยใช่ไหมนิดนึงิดนึงิดนึงอย่ากดอย่ดมันก็แค่งคอเลยยืมใจฟังเลยนะก็วันคนไมออกได้ครีมตัดใช่ไหมหนูหนูไปเอาครีมตัดนูได้ได้ไได้ได้ไ ยังยังไม่ได้เพ่านเ่งานพี่เอกออีกมันจะติ่งหมูอยู่ครับคกัดเอาครับเดี๋ยเดี๋ยวลูกนิดเดียวลูกนิดเดียวได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับจับไกันไทยเจ๊ยเบ้ยรระวังนะระวังนะตอนมันเป็นเงินแกตัดฟักก๊อตไงเดี๋ยวมันหลุดแล้วเดี๋ยวมันจะกัดเอาปล่อยนะ หลุดแล้วโรกหลุดแล้วหลุดแล้วครับยังยังยังฉีดฉีดเลยเฮ้ระวังระวังฟันนะระวังฟันนะไม่กัดหรอกไม่กัดหรอกเขาไม่กัดเราหรอกเขาไม่กัดหรอกเขารู้อยู่เขารู้ว่ามาช่วยเขาอ่าลูกมาช่วยกำลังมาช่วยอยู่กำลังมาช่วยอยู่ลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเออจะออกแล้ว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 เอยเดี๋ยวหายเจ็บแล้วลูกเดี๋ยวหายเจ็บแล้วเออไม่เลิกแล้วโอเค